สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง นายกทักษิณกลับจะถูกจับเป็นตัวประกัน ดับฝันพิธาและก้าวไกล ตามใบสั่งกลับเข้าไทยก็อยู่ในเงื้อมมือ การกลับบ้านของอดีตนายกทักษิณชินวัตรไม่ใช่เรื่องชีวิตส่วนตัวหรือเกี่ยวพันเพียงแต่ครอบครัว แต่ยังโยงใยไปถึงการเมืองระดับประเทศ หลังจากลี้ภัยทางการเมืองไปนานถึง สิบเจ็ด ปี แม้มีการกลับมาครั้งหนึ่งเมื่อพรรคพลังประชาชนเป็นรัฐบาล ก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆ และก็ต้องออกนอกไปอีก แสดงให้เห็นว่า พลังอำนาจที่ต่อต้านมีความเข้มแข็งอย่างมาก การแจ้งว่าจะกลับมาประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมนี้ คือความต้องการของอดีตนายกทักษิณ แต่ความอยุติธรรมยังคุมไปทั่วทั้งแผ่นดิน แม้หลังการเลือกตั้งก็ยังแสดงชัดเจน ครอบครัวอดีตนายกทักษิณจึงคิดว่า กลับเข้ามาแล้วไม่น่าจะได้รับความยุติธรรม ข่าวนี้เป็นเรื่องจริง ดังนั้นไม่ต้องสนใจว่าถ้าไม่กลับไทย ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นการผิดคำพูด การเมืองแบบนี้ต้องทำตามสถานการณ์ ดูไม่เหมาะสมก็ไม่เดินเข้ากับดัก หรือแม้แต่บางครั้งต้องเสนอเพื่อสับขาหลอกฝ่ายตรงข้ามก็ต้องทำ เพราะฝ่ายตรงข้ามไม่เคยใช้เกมการเมืองที่บริสุทธิ์ยุติธรรม สถานการณ์เวลานี้ประเทศไทยยังตกอยู่ในเงื้อมมือของอำนาจมืด เพราะผู้ชนะเลือกตั้งสองพรรคสามร้อยเสียง ยังต้องลุ้นว่าจะติดคุกหรือไม่ กลุ่มอำนาจเก่าจะอ้างกฎหมายที่ร่างเองตัดสินเอง ถ้ากลับมาในช่วงนี้จะถูกจับขัง และจะไม่มีโอกาสทำอะไรได้เหมือนเดิม ไม่มีโอกาสแสดงความคิดเห็น ไม่มีโอกาสโพสต์ ไม่มีโอกาสทวิต แสดงความคิดเห็นออกสู่สาธารณะ ไม่ได้ทั้งสิ้นเมื่ออยู่ในคุก นั่นหมายถึงกำลังการต่อต้านพวกเผด็จการจะหายไปอีกหนึ่งกำลังสำคัญ และอาจกลายเป็นตัวประกัน ถ้าเกิดความขัดแย้งรุนแรงในอนาคตอันใกล้นี้ เสียสละมากพอแล้ว อย่ามาให้เขาจับเป็นตัวประกัน ตระกูลชินวัตรได้ลงทุนลงแรงลงชีวิตไปในการเมืองของประเทศไทยมากแล้ว เมื่อเทียบในหมู่เศรษฐีด้วยกัน ตอนนี้มีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเดินตามมาอีกคน ถึงกระนั้นก็ยังมีบางคนเรียกร้องให้ทำมากกว่านี้อีก บางทีต้องลองถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเราจะทำได้แค่ไหน ที่ผ่านมานักวิเคราะห์หลายคนก็กังวลว่า ตระกูลนี้จะท้อถอยและเลิกยุ่งการเมือง ซึ่งจะมีผลให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอ่อนกำลังลง แต่หลังจากมีพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกล ความกังวลนี้ก็ลดลง จากวันนี้ไปตระกูลชินวัตรต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์จริง แต่ก็ต้องเหมือนกับกระบวนทัพใหญ่ไม่สามารถรุกหรือถอยได้ในฉับพลันทันใด การปรับทั้งขบวนต้องใช้เวลาหลายปี แต่จังหวะก้าวต่อไปมีความสำคัญมาก การเสนอไม่ให้แพทองธารชินวัตรขึ้นเป็นนายกในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง ในเมื่อคะแนนก็ได้เพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดน้อยกว่าพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถือเป็นจังหวะการปรับขบวนที่ถูกต้องตามครรลองประชาธิปไตย ไม่มีอะไรน่าเกลียดเพราะบัดนี้พรรคก้าวไกล ได้เข้ามาหนุนช่วยแบกรับภารกิจต่อสู้อย่างเป็นกำลังสำคัญทั้งเป็นกองหน้าที่มีคนหนุ่มสาวที่เข้มแข็ง เพื่อไทยสามารถเป็นกำลังหนุนขนาดใหญ่ เวลานี้รถไฟขบวนนี้จึงมีหัวจักรถึงสองหัว ถ้าอดีตนายกทักษิณถูกจับเป็นตัวประกัน เพื่อไทยจะเดินเกมลำบากเตรียมตั้งรับสถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงยังไม่แน่ใจว่ากลุ่มอำนาจเก่าจะเดินแผนอย่างไรต่อ แต่ถ้าดันทุรังจะโค่นพิธาให้ได้โดยไม่มีหลักฐานที่เป็นจริง การประท้วงใหญ่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สถานการณ์น่าจะรุนแรงขึ้นในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม และช่วงนั้นทักษิณก็กลับเข้ามาแล้วถูกจับไปติดคุกมวลชนของพรรคเพื่อไทยก็คงไม่พอใจเหมือนกัน ความชุลมุนวุ่นวายคงจะแผ่กระจายไปทั่วครอบครัวและแกนนำของพรรคเพื่อไทยเองก็รู้ว่า เวลานี้มีคนบางกลุ่มจัดการให้พรรคก้าวไกลและเพื่อไทยขัดแย้งกัน เพื่อจะได้ทำลายไปทั้งสองพรรค สถานการณ์แบบนี้ทั้งสองพรรคต้องเตรียมตั้งรับแบบสูงสุดทั้งด้านกฎหมายสภามวลชนและอำนาจนอกระบบเพราะต้องพร้อมสู้ทุกรูปแบบ ถึงอย่างไรอย่ายอมแพ้อย่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องตลกของชาวโลกว่า ระบอบประชาธิปไตยของประเทศพม่าและประเทศไทยเป็นแบบที่ผู้ชนะเลือกตั้งจะต้องติดคุกขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ